สวัสดีค่ะ เตจากซากุระนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับพี่ปูค่ะ จากบริษัทอิซึมิไกนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ปูอะค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราพรเบญจภาสค่ะ ชื่อเล่นชื่อปูค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ บริษัทอิซูมิไกค่ะ
ตอนนี้พี่ปูทำงานด้วยวีซ่าทักษะเฉพาะทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ปูมาทำงานอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 5 แล้วค่ะ
ทีนี้คือสถานที่ทำงานเนี้ยค่ะ จะมีผู้สูงอายุประเภทไหนบ้าง
แบ่งเป็น 3 ชั้นนะคะ Day care คือไปกลับอยู่ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 ก็คือก็มีช่วยเหลือตัวเองได้มั่งกับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมั่งแล้วก็ชั้น
อื
3 นี่คือส่วนมากจะเป็นความจำเสื่อมค่ะ
ม
แล้วก็นอนติดเตียง
ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยมีอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไป
อายุน้อยสุดก็ 58 59 ก็มีค่ะ
อืมอายุมากที่สุดล่ะ
มากที่สุดก็ตอนนี้ก็ 106 ปีค่ะ
อืม106 ปีแล้วทีนี้คือในเนื้อหาของงานเนี่ย1 วันเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
แบ่งเป็นกะเช้ากะบ่าย แล้วก็กะ nicking อาบน้ำแล้วก็เวรดึกค่ะ กะเช้าก็เริ่มทำงานตอน 7 โมงเลิก 4 โมงเย็น กะบ่ายก็เป็น 10 โมง
อืม
ครึ่งถึงทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็กะ
อืม
nicking ก็คือเหมือน
อืม
ก็มาพร้อมกันกับเวลาอาบน้ำมาเวลา 8 โมงครึ่งเลิก 5 โมงครึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็ ถ้าเป็นกะดึกก็เข้างาน 5 โมงเย็นออกอีกทีก็เช้า 9 โมง
ก็คือการทำงานของแต่ละวันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราอะได้ทำงานในกะไหนแล้วก็มีประสบการณ์มาทำงานทุกกะแล้ว
ใช่ค่ะเราก็จะได้ทำงานทุกกะ
อืม อื
ก็อยู่ที่หัวหน้างานเขาจัดตารางเวรให้เรา
ม ทีนี้ได้ยินมาว่าพี่ปูอะจบปริญญาตรีมาโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายงานบริบาลมาเลยอะไรที่ทำให้เลือกมาทำงานที่บริบาลที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
มีความฝันนะอยากทำงานต่างประเทศอยู่แล้ว
อืม
ตอนช่วงที่ไปสมัครวันเปิดเรียนวันแรกเลยครูที่โรงเรียนก็ถามว่าใครสนใจอยากมาทำงานที่ต่างประเทศเป็นผู้ช่วยที่ญี่ปุ่นเราก็ยกมือก่อนเลยคนแรกก็เลยมีโอกาสได้มาค่ะ
อืม แล้วปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการทำงานอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างคะ
ส่วนมากก็เป็นภาษาดีหน่อย คือเรามีรุ่นพี่อยู่ก่อนแล้วส่วนมากเขาจะใช้ภาษามือด้วยภาษากาย
อืมอืม
ใช้แบบทุกอย่างให้เราเข้าใจ
อืม อืมแล้วการพัฒนาภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะทางบริษัทเขาแบบช่วยเหลือเรื่องการเรียนภาษาญี่ปุ่นไหม
บริษัทหาครูมาสอนให้ค่ะอาศัยแบบจำจากที่เราพูดกับคนญี่ปุ่นด้วย
อืม
แล้วก็เรียนไปด้วย
แล้วตอนที่ทำงานเนี่ยมันจะมีสอบประเมินทักษะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นการสอบแบบไหนคะแล้วแบบต้องสอบกี่ครั้ง
ก็มีสอบ 2 รอบค่ะ รอบแรกคือทำงานได้ประมาณน่าจะ
อืม
6 เดือน ประเมินเกี่ยวกับการดูแลเปลี่ยนเสื้อผ้าพานั่งรถเข็น เพื่อจะย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งก็จะมีคำถามระหว่างทำงานอยู่เกิดอุบัติเหตุเราต้องควรทำไงประมาณนี้ค่ะ
อ
เหมือนทดสอืบการทำงานของเราว่ามาอยู่
ม
6 เดือนแล้วเรารู้ในระดับ ระดับนี้หรือยังใช่
ระดับไหนอืม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คือช่วงตอนที่ทำงานด้วยวีซ่าฝึกงานทางด้านเทคนิคอะค่ะก็คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยจะทำยังไง
ก็ถ้ามีปัญหาติดต่อบริษัทเราบริษัทเราก็จะปรึกษากับทางซากุระอีกทีหนึ่งเหมือนเขาต้องติดต่อกันเรื่องของเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
อืมก็คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเราก็ควรที่จะแจ้งนายจ้างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทีนี้คือพอเปลี่ยนมาเป็นทักษะเฉพาะทางแล้วเนี่ยทาง Sakura Partner เนี่ยมีการเข้ามาดูแลพี่ปู
ทุก3 เดือนมาถามเกี่ยวกับการทำงานความเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ว่ามีอะไรมั่งก็หลักๆก็ถามเนื้องานการใช้ชีวิต
แล้วการทำงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงวะอืมอืม
บางคนเขาก็แบบเขาจริงจังจริงจังมากบางคนเขาก็เออสบายสบายคนไหนที่แบบจริงจังมากเราก็จำว่าเฮ้ยคนนี้เขาทำงานจริงจังนะเราต้องทำตามแนวเขาตามแนวเขาที่เขาแบบเคยสอนเราคนไหนที่เขาแบบพอสบายสบาย
อืม อืม
relax หน่อยแล้วก็โอเค
แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นการสื่อสารค่ะเออขอพูดอีกรอบได้ไหมต้องถามเขาเขาก็พยายามอธิบายเรา
อื มอืม
ให้เราเข้าใจเหมือนกัน
อืม ทีนี้ก็มากับคำถามที่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ ตอนที่พี่ปูเนี่ยทำงานด้วยวีซ่าฝึกงานทางด้านเทคนิคอย่างเงี้ยค่ะได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
เงินเดือนก็ได้ตามสัญญาค่ะได้สอง
ตามสัญญาจ้างก็คือในแต่ละเดือนนะคะคือมันส่วนใหญ่มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ค่ากินก็เราก็บอกไม่ได้เนอะมัน
อืมอืมอืม
อยู่ที่ว่าแบบอยู่ที่ตัวคน
อืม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 
อยู่ที่ตัวเราด้วยบางทีเราก็ห่อข้าวมาด้วย
อืมแสดงว่าพี่ปูก็ทำอาหารกินเองบ่อย
ก็มีบ้างค่ะสั่งของบริษัทด้วยค่ะบริษัทเขามี
อ่า นะคะพนักงานเหรอหรือว่าคูปอง
ใช่มีแบบเบนโต
อ๋อ
ราคาพนักงานค่ะวันไหนเราดูแล้วเราเอ้ยวันนี้น่าจะเตรียมอาหารไม่ทันเราก็สั่ง
อืม
ส่วนมากจะดูเมนูมากกว่า <laughs> แล้วก็สั่ง
<laughs> ว่าเราอยากกินอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีเนี้ยพอมาเปลี่ยนเป็นวีซ่าทักษะเฉพาะทางแล้วอ่ะเขาก็จะให้เงินเดือนเพิ่มด้วยทีนี้ก็คือแบบได้ประมาณเท่าไหร่ได้เยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ เงินเดือนไม่ได้ขึ้นค่ะแต่ว่าค่าเข้ากะกลางคืนค่ะเขาเรียกว่าเงินพิเศษในระหว่างทำงานเนี่ย
กับกลางคืนอืม
โอทีไม่มีอยู่แล้วนอกจากแบบเกิดปัญหา
อืม
staff ที่เราทำงานด้วยเขาแบบว่าเออป่วยกระทันหันหรือเราต้องมาขึ้นแทนเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะตีเป็นโอทีให้
พอทำงานครบวีซ่าฝึกงานทางด้านเทคนิคแล้วเนี่ยอะไรที่ทำให้พี่ปูทำงานบริบาลต่อแล้วก็อะไรที่ทำให้เปลี่ยนเป็นวีซ่าทักษะเฉพาะทาง
หลักๆเลยคือยังอยากอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อถ้าเราไปเรียนเอาวุฒิเฉพาะทางของญี่ปุ่นเลยค่ะเปลี่ยนวีซ่าเป็น
ที่ประเทศญี่ปุ่น
working visa แล้วก็สามารถอยู่ได้เรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ อยากเรียนเพื่อจะไปสอบเอา
ใบประกอบอื
ไลเซนส์เขาค่ะใช่แล้วก็เพื่อจะได้อยู่ได้เรื่อยๆ
ม อืมทีเนี้ยการเปลี่ยนเป็นวีซ่าทักษะเฉพาะทางเนี่ยในสายงานเดิมหรือว่าในสายงานบริบาลเนี่ยพี่ปูต้องใช้เอกสารอะไรบ้างต้องไปสอบของตัวทักษะเฉพาะทางเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ตอนเปลี่ยนเป็นโทกุเทคือทางบริษัทถามเราว่าเราต้องการยังอยากต่อเป็นคิโนหรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นโทกุเทเขาก็ดำเนินเรื่องให้เลยค่ะจัดการต่อวีซ่าให้เรา
อืม อื
เอกสารอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแค่ตัววีซ่า
ม อืม อืมก็คือนายจ้างเขาก็จะช่วยเหลือเรื่อง
เรื่องเอกสารด้วยใช่ค่ะ
เอกสารด้วยแล้วก็ซากุระพาร์ทเนอร์เขาก็จะช่วยเหลือเรื่องต่อการต่อวีซ่า
ใช่บริษัทก็ถามเราก่อนส่งเรื่องข้อมูลของเราไปให้กับซากุระอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ทีนี้พอทำงานด้วยวีซ่าฝึกงานทางด้านเทคนิคแล้วใช่ไหมพอเปลี่ยนมาทักษะเฉพาะทางเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
ค่าใช้จ่ายค่ะจากที่บริษัทออกให้เราอาจจะมีครึ่งหนึ่งมั่งอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราได้ออกเต็มค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ะ
อืม อืม คือพอเป็นทักษะเฉพาะทางมันก็จะมีสวัสดิการ อะไรเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนทำสัญญาเช่าบ้านเขาก็
ออกให้เหรอ
จ่ายค่าสัญญาให้เรา
อืมค่ามัดจำ
จ่ายค่า ใช่จ่ายค่ามัดจำให้ปีนึงออก2
อืม
ครั้งค่ะโบนัส
อื
ก็ถือว่าเหมือนเป็นตัวช่วยเหลือ
ม ถือว่าดี ทีเนี้ยค่ะก็คือพี่ปูก็อยากจะทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นต่อเนาะแล้วก็มีแผนที่จะสอบเป็นlicense
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นใบประกอบวิชาชีพงานบริบาลด้วยทีนี้ค่ะตอนเกี่ยวกับการสอบไคโกะฟุกุชิชิอะมันต้องเรียนทั้งคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็คอร์สเรียนเพื่อเตรียมสอบใบประกอบตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางบริษัทเขาช่วยเหลือเรื่องแบบเรื่องเรียนด้วยไหมคะ
อืมค่ะก็บริษัทก็หาโรงเรียนให้ค่ะ
อืมอืม อืม
ถ้าจะเรียนไคโงฟุกุชิชิเราก็ต้องส่วนมากความรู้เราก็ต้องอยู่ระดับ
อืม
N3 ก่อนค่ะโชคดีหน่อยทางบริษัทบังคับให้เราเรียน
อืม
N3 ตั้งแต่เราเข้ามาเริ่มทำงานเลยพอเรียนไคโงมันก็จะมีคำศัพท์เฉพาะทางของเขาก็คือมันก็ยากขึ้นมานิดนึง
อื ม อืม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  อื
เอาไม่เรียกว่านิดนึงยากขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ม <chuckles> อืมอืมอืม
ก็ ทุกอย่างก็คือบริษัทหาให้เลยค่ะ
อืมแล้วบริษัทเขาก็ช่วยเหลือเรื่องค่าเรียนด้วยไหมหรือว่าเขาหาโรงเรียนให้
ค่าเรียนก็ ช่วยด้วยค่ะเราก็แค่ออกค่าเดินทางเองแค่นั้นื
อืม อ ม
ค่ะปีที่แล้วก็คือเรียนอีกคอร์สหนึ่งคอร์สหนึ่งก็เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาใน
อืมอืม อืมอืม
ไคโงะเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราทำงานค่ะมันจะมีศัพท์เฉพาะของมันอีกต่างหาก
อืม เคยมีประสบการณ์ไปสอบตัวนี้มาแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะเพราะว่าเราต้องมีรหัสนักศึกษาของเขาถ้าจะเรียนตัวนี้ได้คือมีประสบการณ์ในการทำงานที่ญี่ปุ่นก่อน3 ปีถึงจะสามารถลงเรียนตัวนี้ได้ค่ะเพื่อที่เราจะเอารหัสนักศึกษาไปไว้สอบ
อืม อื ม ค่ะไปสอบถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยจะทำยังไง
ถ้าเราป่วยขึ้นมาใช่ไหมคะก็ติดต่อที่บริษัทบริษัทที่นี่ดีหน่อยที่แบบว่ามีคลินิกส่วนตัวอยู่หน้าบริษัทเนี่ยค่ะอันดับแรกก็หาคุณหมอที่คลินิกเราก่อนเป็นอะไรมากแบบว่าเกินที่แบบว่าที่นี่จะรักษาได้เขาก็จะส่งต
อืม อืม อื ม อืม อัืม
วไปโรงพยาบาลค่ะส่วนมากก็จะบอกที่บริษัทเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีอะไรก็คือก็ต้องแจ้งนายจ้างก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพหรือว่าเรื่องปัญหาการทำงานนะคะทีนี้ก็ย้อนไปอีกนิดนึงก็คือตอนที่มาทำงานแรกๆเลยอะแบบพี่ปูปรับตัวยากไหม
ส่วนมากจะเป็นการที่แบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกการไปซื้อของอย่างเงี้ยไปหาน้องไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยยังอ่านคันจิไม่ได้นะส่วนมากบางที่ก็ใช้แต่คันจิคันจิเราก็ยังไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็การขึ้นรถไฟเพราะว่าสายรถไฟของญี่ปุ่น
อืมอืม อืม อืมอืม
<laughs> มันก็
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าสายรถไฟเยอะมากแล้วโอ้โหหลง
อืม อืม
หลงไม่รู้ตั้งกี่รอบส่วนมากก็หลงจนจำได้
แล้ว ใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะคะถึงจะชิน
โอ้ถ้าเป็นการเดินทางก็โอ้เป็นครึ่งปีค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามาใหม่ๆก็ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนด้วย
อืม
ตอนมาใหม่เน็ตเราก็ยังไม่มีแบบ
อืมอืมอืม
เรามีเน็ตแค่อยู่บ้านถ้าออกข้างนอกพก Pocket Wi-Fi ออกไปซื้อไว้เป็นของตัวเองแต่ว่าใช้สองคนกับพี่ที่อยู่ด้วยกัน
อืม อืม อื
ถ้าไปไหนแยกกันเนี่ยก็ต้องคิดละเอาใครจะเป็นคนถือ
ม อ๋อเขาจะเป็นคนถือแล้วเราจะติดต่อกันอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คือ
แล้วก็ต้องเลือกเอา
อ๋อแล้วทีนี้คือตอนที่ออกไปใช้ชีวิตแบบว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยได้ไปเที่ยวบ่อยไหม
ส่วนมากก็เป็นกลุ่มที่เรียนมาด้วยกัน
อ๋อก็คือเพื่อนที่เขาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันแล้วก็มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะนัดออกไปออกไปเที่ยวกัน
นัดแบบว่า ใช่ค่ะเดือนส่วนมากเดือนนึงก็ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
ก็คือสำหรับคนที่อยากมาทำงานดูแลผู้สูงอายุที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็นอกจากที่จะแบบว่ามาใช้ชีวิตมาหาประสบการณ์หรือว่ามาเก็บเงินอะไรเงี้ยก็จะต้องมีประสบการณ์ที่ได้ออกไปเที่ยวด้วยก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะไม่ได้ออกไปไหนคำแนะนำในฐานะรุ่นพี่ของโครงการซากุระพี่ปูมีอะไรอยากจะบอกคนที่สนใจมาทำงานบริบาลที่ประเทศญี่ปุ่นไหมคะ
ค่ะอันดับแรกเลยคือถ้าสนใจอยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นครับเราก็ต้องมีใจรักในด้านบริบาลก่อนค่ะไม่สามารถแบบว่าโอ้ยดูแลคนป่วยได้เราอยู่กับปัสสาวะอุจจาระไม่ได้การทำงานเราก็คือเหมือนว่า
อืม อืม อื่นๆก็จะยากไปด้วย
อื่นๆใช่ค่ะถ้าเรามีใจรักในด้านนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มงานได้ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปูมากๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะมาทำงานบริบาลที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าอยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ซากุระได้เลยนะคะทางเรายินดีให้คำแนะนำค่ะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ